วันนี้มาตามต่อกัน EP 5นะ พูดถึงไอ้ สื่อเสี้ยมทั้งหลายเอาวันนี้เอาให้พูดถึงสื่อเสี้ยมทั้งหลาย จริงชื่อไอ้สออะไรนะ สอละ อะไรเนี่ยโอ้สรวิทย์หรืออะไรนะผมก็ไม่แน่ใจนะสอละอีกสอนึงอ่ะ ไอ้พวกนี้ก็เสี้ยมชิบหายเลยโคตรเสี้ยมเลยเสี้ยมดึงนู่นดึงนี่มาเกี่ยวข้องกันนะทุกวันนี้นะหมดปัญญาว่างั้นเถอะ ไอ้ตอก็เหมือนกันไอ้ตออะไรนะ ตอตู้ตอเต้อะไรนี่นะมันก็เหมือนกันโอ้โห พยายามดึงนู่นดึงนี่มาบอกว่าเฮ้ยผมก็เลยเข้าไปคอมเมนต์บางช่องมันนะ เฮ้ยแน่จริงมึงก็งานหน้ามึงก็เอาสิ มึงบอกว่ามึงไม่เอา ทักษิณไม่เอาตระกูลชินวัตร แล้วดูซิจะมีคนเลือกคุณเปล่า ผมถามจริงเฮ้ยถ้ามีคนเลือกคุณนะคุณมาแล้วมันสุดยอดเลยนะเว้ย ก็บอกว่าไม่ต้องมาเสี้ยมกันหรอกคุณก็ลงไปเลยลงหาเสียงไปเลย แล้วสื่อยุคนี้ก็เหมือนกันทำไมชอบเสี้ยมกันก็ไม่รู้เสี้ยมอะไรนักหนาถามจริง ถามนายกก็เสี้ยมไปจนแบบโหยุบคนโน้นยุบคนนี้ไปถามทักษิณแกไม่ได้เป็นนายกซะหน่อยคนปลดคนนั้นปลดคนนี้ปลดคนนี้ปลดคนนั้นมึงบ้าเปล่าวะถามจริงนะสื่อมึงเสี้ยมอะไรกันนักหนา มึงก็เกินไป ตอนประยุทธ์อยู่ทำไมมึงไม่เห็นมึงเสี้ยมกันวะกูถามจริง <laughs> ไม่กล้าดิกลัวโดนด่าเนี่ยเงียบกิ๊บปากเงียบกิ๊บหมดพอมา นายกเศรษฐา พอทักษิณกลับมาโอ้โหเสี้ยมกันชิบหายจะเสี้ยมทำไมกันวะกูถามจริง บอกแล้วไม่ว่าจะพรรคการเมืองหรือว่าตัวบุคคลพวกมึงอะถ้ามึงแน่จริงอะไอ้จตุพงษ์จตุพรอะไรก็เหมือนกันนะมึงแน่จริงเอาไปสิ มึงไปลงหาเสียงเลยช่วยลูกพรรคมึงเลยลูก น้องมึงเลยเอ้ยเราไม่เอาตระกูลชินวัตรโว้ยเราไม่เอาพรรคเพื่อไทยโว้ยมึงก็บอกไปเลยแค่นี้ถ้ามึงบอกได้นะแล้วมีคนเลือกมึงก็แปลว่ามึงสุดยอดถ้าคนไม่เลือกพรรค นายกทักษิณก็แปลว่าเขาไม่เอาแล้วก็แค่นั้นเอง จะไปเสี้ยมทำไมกันวะถามจริง เสี้ยมกันจังเลยเว้ยเห็นเสี้ยมกันชิบหายเสี้ยมมึงจะเสี้ยมกันเพื่ออะไรวะ ฮะ <laughs> ให้เขาทะเลาะกันว่างั้นเถอะเขาไม่ใช่เด็กนะเว้ยเขาไม่ใช่เด็กอมมือนะเว้ยนายกเศรษฐาแกก็60กว่าแล้วนะเว้ยนายกทักษิณแกก็70กว่าแล้วนะเว้ยเขาไม่ใช่เด็กอมมือ ให้เขาทะเลาะกันน่ะเขาไม่ทะเลาะกันหรอกเขาก็รู้นายกเศรษฐาเขามาจากใครมาจาก นายกทักษิณพรรคเพื่อไทยถ้าไม่มีเขาเขาจะได้เป็นนายกไหมกูถามจริง110 ชาติก็ไม่ได้เป็น การเป็นนายกมันไม่ใช่เป็นง่ายๆนะเว้ย วาสนาบารมีต้องมีพร้อม ไม่ใช่ไปจับตาสีตาสามาเป็นนายกอย่างกูให้กูเป็นนายกก็ดีนี่ <laughs> กูเป็นได้ไหมล่ะกูเป็นไม่ได้ ฟังกันด้วยแล้วคิดกันด้วย แล้วสื่อยุคนี้นะมันเสี้ยมกันนักหนา มึงจะเสี้ยมกันทำไม มึงเอาไปเลยมึงแน่จริงเนี่ยอย่างไอ้โลมไอ้อะไรเนี่ยเหมือนกันนะทั้งแน่จริงแยกพรรคไปแยกพรรคไปแล้วมึงไปพูดเลยมึงไปหาเสียงที่ไหนบอกไม่เอาตระกูลชินวัตรไม่เอานายกทักษิณแค่นี้ถ้ามึงแน่จริงอ่ะมึงกล้าไหม สิริกัญญาสิริกันยุงอะไรก็เหมือนกันอ่ะกล้าไหมล่ะถ้ากล้ามึงก็ออกไปตั้งพรรคเองเลยแล้วไปหาเสียงเลยไม่เอา ทักษิณไม่เอาตระกูลชินวัตรแค่นี้แล้วมีประชาชนเลือกไหมกูถามจริงประชาชนน่ะขนาดที่ว่าคนที่ว่าไม่ชอบจริงหมอว่าลงอะไรนะแกไม่ชอบจริงๆไหมล่ะ แกได้สสไหมล่ะ แม่คนทั้งประเทศเลือกยังไม่ถึงแสนเลยอ่ะคิดดูดิโอ้แม่งโคตรอุบาทเลยว่ะถามจริงก็แปลว่าคนทั้งประเทศอะเกลียดนายกทักษิณนะไม่ถึงแสนคนมึงเข้าใจไหม โอ้ยพวกมึงอะไปตั้งกระแสเลยถ้ามึงแน่จริงออกไปก็ตั้งน้ำอย่าลืมนะ มึงไม่เอานายกทักษิณบอกงี้ไม่เอาตระกูลชินวัตรมึงบอกแค่นี้เลยมึงบอกไปเลยมึงออกตัวไปเลยจะๆเลยเหมือนมึงไม่เอา3 ปอนะถ้ามึงทำได้แบบนั้นนะ แล้วประชาชนเลือกมึงนะก็ถือว่ามึงสุดยอดไงทักษิณเขาจะได้เลิกเล่นการเมืองสักที เข้าใจกันยัง จำใส่สมองเน่าๆไว้ด้วย <laughs> แล้วสื่อนี่ก็จะเสี้ยมอะไรกันนักหนามึงเสี้ยมไปเสี้ยมมาถามจริงคนเสี้ยมส่วนมากอยู่ได้แค่ ต่ำลงต่ำลงต่ำลงแล้วก็แย่ลงแย่ลงแย่ลง ถามจริง สื่อไหนก็เหมือนกันช่องไหนก็เหมือนกัน มีแต่คนเลิกติดตามมึงอ่ะแล้วก็มีแต่คนจะจ้องจะไปด่ามึงด้วยเพราะว่ามึงก็เกินไป เงี้ยก็ระวังไว้ด้วยแล้วกัน คนที่ยุ่งกับท่านท่านเป็นคนดีท่านทำความดีไว้ให้ประเทศนี้เยอะแยะ ไม่ใช่เหมือนพวกมึงมีอะไรทำความดีอะไรไว้ยังก็ไม่ได้ทำความดีอะไรไว้เลยอ่ะ แล้วมึงจะไปว่าเขาทำไมถามจริง สื่อเบาๆลงมาหน่อยมึงอย่าเสี้ยมกันนักหนา เสี้ยมเพื่ออะไรถามจริง ตอนยุคลุงตู่ไม่เห็นมึงเสี้ยมกันวะทำไมมึงไม่เสี้ยมกลัว <laughs> ยุคนี้เขาเปิดโอกาสให้มึงอิสระโอ้โหแต่อิสระคำพูดของพวกมึงอ่ะมันเสี้ยมกันจริงๆเสี้ยมจนน่าเกลียดอ่ะ แค่นั้นโอเค คลิปนี้ฝากสื่อเสี้ยมแค่นั้นเอง สวัสดี